เป็นประเด็นที่กัมพูชา ประกาศว่าไทย
อะไรอีกอะเนี่ย กัมพูชาแถลง ประเทศไทยไม่มีสิทธิ์ชักธงชาติ ขึ้น อะไรที่ภูมะเขือเนี่ย อ้าวแล้วมึงไม่บอกเขาเล่าตอนเขาไปกันรึบๆมึงไม่บอกเขามึงไม่เฝ้าหรอก มึงไปไหนกันหมดล่ะเออก็ตอนเขาชักธงไม่ใช่เล็กๆนั่นน่ะ มึงไปไหนกันล่ะเออ มึงก็เฝ้าดิมึงก็บอกเขาตอนเขาจะชักมึงไม่บอกเขาล่ะจนเขาชักกันเสร็จแล้วเนี่ยร้องเพลงชาติกันแล้ว มาบอกไม่มีสิทธิ์ แล้วมึงไปไหนกันล่ะเนี่ยมึงไม่เฝ้าไว้แล้ว เออถ้าเฝ้าก็บอกเออถ้ามีคนบอกเขาก็รู้ดินี่ไม่มีคนอยู่อ่ะ
ก็ถามตรงๆง่ายๆก็ไปบอกเขาสิว่าเขาไม่มีสิทธิ์
เออแล้วทำไมไม่อยู่บอกแล้วทหารกัมพูชาอยู่บนนั้นน่ะ ที่เขามีเหตุผลนะ
มันขายขี้หน้าเว้ยเออเอา เอฟ สิบหก มาลงกับประเทศที่ไม่มีเครื่องบินรบ
เอ้า เอ้าด่ากูทำไมเนี่ย ก็กูซื้อมาซื้อมากูก็ใช้ดิเอาทำไมของของกูอ่ะ ภูมิใจไหม ก็ภูมิใจที่กูทำงานเสียภาษีเก็บตังค์ซื้อกันมาเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย เอาบ้าไปแล้วนะมึงเนี่ย เขาห้ามไงล่ะ เขาก็ไม่ได้ห้ามนี่อ้าวรั่วแล้วมึงอ่ะโอ้ตายหาแล้ว เขาไม่ได้ห้ามมาเอาเขาซื้อได้ก็โทรโทรศัพท์กิ้งเดียวเขาก็มาส่งแล้ว เอฟ สิบหก อ่ะ ไม่ใช่ต้องนั่งเครื่องบินไปซื้อไหมอย่างนั้นเมื่อไหร่เราเออเครื่องบินเขาโทรสั่งได้ ไม่ยากเลยหรือไงต้องให้กูปักตะกร้าให้ไหม เออตายห่าแล้ว เออ อะไรกัน
เอ้ยมึงดู ข้างหลังกูเนี่ย เสาไฟฟ้าที่ไม่ใช่ของมึงอ่ะเออ กัมพูชาก็มีนะเว้ยเออ ภูมิใจเถอะพวกมึงอ่ะ
อ้าวนั่นไง ก็มึงก็มีเสาไฟฟ้าแล้วอ่ะก็มึงก็ภูมิใจในเสาไฟฟ้ามึงอ่ะ ตอนนึกกูก็นึกว่าไม่มีอะไรเออ มึงก็ยังมีเสาไฟฟ้าไงมึงก็เอามาสู้ก็ถอนออกมาสู้กับกูสิเออ เครื่องบินเครื่องบินกูบินวิวมามึงก็ ถอนสายไฟถอนเสาไฟขึ้นมาเขี่ยเขี่ยเครื่องบินกูก็ได้นะเออ กูก็นึกว่าไม่มีอะไรมึงก็มีมีมีเสาไฟเป็นความภูมิใจของมึงอะนะเออ กูมีเอฟมึงก็มีเสาไฟก็พอกันนะต่างคนต่างมีอะเออมันจะยังไงล่ะเออ โอ้ มึงก็มีเหมือนกันเออไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันดิ
ขอความร่วมมือพลังชาวโซเชียลไทยช่วยกัน report ผู้ไม่หวังดีที่เข้ามากลั่นแกล้งก่อกวน และโจมตีสื่อทางการไทยอย่างต่อเนื่อง เกือบทุกคลิปของฝนภาจะมีเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ สวัสดีค่ะ